ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมหุ่นพยนต์ยุคโบราณกันครับ สำหรับหุ่นพยนต์ชิ้นนี้ เป็นหุ่นพยนต์ยุคเก่าครับ เป็นยุคโบราณนะครับที่ผมได้มาจากทางอยุธยาครับ เป็นอีกหนึ่งตำนานหุ่นพยนต์ครับ หุ่นพยนต์ชิ้นนี้เป็นเนื้อโลหะผสมครับ ส่วนมากเนี่ย การเล่นหุ่นพยนต์เนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าหุ่นพยนต์ของเราเนี่ย เป็นยุคไหน ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ส่วนยุคปลายๆเนี่ย ก็จะสังเกตง่ายนะครับเนื่องจากว่า วัตถุที่ทำเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่ม ไม้สานต่างๆอย่างเช่น ไม้ไผ่สานหวายสาน ลวด มัดเป็นหุ่นพยนต์ แล้วก็เชือกต่างๆครับ อย่างเงี้ยก็จะดูง่ายนะครับ ส่วน หุ่นพยนต์ยุคเก่าเนี่ย อย่างเช่นชิ้นนี้เป็นเนื้อโลหะผสมครับ ยุคสมัยอยุธยาครับ หรือมากไปกว่านั้นนี่ครับ ได้มาจากทางอยุธยาครับ ครับ หุ่นพยนต์ส่วนมากเนี่ยยุคเก่าๆเนี่ยเขาก็จะ นำเอาไว้ เฝ้าตามบ้านเรือนต่างๆครับแล้วก็ตามคอกสัตว์ต่างๆครับ แล้วก็ใช้ใน การติดตัวออกรบหรือทำสงครามต่างๆครับก็จะมีหุ่นพยนต์เนี่ย ติดตามไปช่วยด้วยครับ ในยุคเก่าๆนะ ยุคเก่าเนี่ยหาชมยากครับ ชิ้นใหญ่อยู่ครับสำหรับชิ้นนี้ครับ รอคู่ครับ นี่ครับ ความสูงครับ ออยู่ประมาณสิบเซนได้ครับ เป็นหุ่นพยนต์ สมัยอยุธยาครับ เป็นยุคเก่าครับ หุ่นพยนต์ยุคเก่าเนี่ยพุทธคุณเนี่ยก็จะแรงเลยครับ เอาไว้เฝ้า บ้านเรือน หรือตาม คอกสัตว์ต่างๆครับ หรือหรือติดตัวออกไปรบครับหรือเฝ้า สมบัติพระราชวังต่างๆได้ด้วยครับสำหรับหุ่นพยนต์ยุคเก่าครับ ครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ครับ เป็นเนื้อโลหะผสมครับ ความสูงเนี่ยอยู่ประมาณสิบเซนครับ ได้มาจากทางอยุธยาครับ เป็นของเก่าครับ หาชมยากครับ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเจอแต่ยุค ยุคหลังเสียมากกว่าครับ อย่างเช่นกลุ่มที่เป็นกลุ่มสารต่างๆครับ อย่าง หวายสานไม้ไผ่สาน เชือกต่างๆ แต่ก็ลวดขดต่างๆนะครับ ยุคหลังๆนะครับ ลองมาดูยุค ประมาณกลางๆกันบ้างนะครับ หุ่นพยนต์ครับ หุ่นพยนต์เนี่ยก็จะดีครบทุกด้านครับ เอาไว้ป้องกัน พวกโจรเข้าบ้านต่างๆได้ดีครับ หรือป้องกันพวก สิ่งอัปมงคลต่างๆได้ครับ พวกคุณไสยมนต์ดำต่างๆครับ ครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับ ครับภาพขยายครับ ครับ เป็นหุ่นพยนต์เนื้อสำริดเอ่อเป็นเนื้อโลหะผสมครับ ครับ ลองดูแบบเก่าๆกันบ้างนะครับ ส่วนมากที่เราเจอกันเนี่ยก็จะเจอแต่ ยุคใหม่ๆครับ ยุคหลังๆเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มพวกไม้สานต่างๆ ครับมาดูยุคเก่าๆครับ หุ่นพยนต์ครับ ดูเนื้อโล เนื้อโลหะเก่ากันบ้างนะครับ ครับมาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ครับ ดูความเก่าของเนื้อโลหะนะครับ ขึ้นเป็นคราบไขเลยครับ เอาไว้เฝ้า บ้านเรือนต่างๆได้ดีครับสำหรับหุ่นพยนต์ยุคนี้ครับ เป็นยุคเก่าครับ ส่วนมากเนี่ยยุคเก่าเนี่ยก็จะมี เป็นกลุ่มคนที่สร้าง หุ่นพยนต์เนี่ยด้วยวิชาอาคมที่แก่กล้าต่างๆ ความขยายครับ ครับดูเนื้อโลโลหะผสมนะครับ ความเก่า ได้ได้ยุคครับ ไม่ใช่ของยุคใหม่ๆครับ เก่าแบบมีคุณค่าครับ เอามาให้ชมและศึกษาครับ หุ่นพยนต์ ของอยุธยาครับ ยุคโบราณครับ ครับ ดูความเก่าของเนื้อโลหะผสมไปนะครับ ยุคเก่าๆเนี่ยผมว่าเขาก็จะเอาไปเฝ้า บ้านเรือนและก็ ราช ราช กลุ่มที่เป็นวังกลุ่มเฝ้าสมบัติอะไรต่างๆนะครับกลุ่มหุ่นยนต์ยุคเก่าครับ เฝ้าราชวังเฝ้าสมบัติ ทรัพย์สถานต่างๆในสมัยอยุธยาครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา หุ่นพยนต์ ยุคโบราณ อายุเนี่ยหลายร้อยปีเนี่ยเอามาให้ชมและศึกษาครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจะกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ